วิสาขาสูตร สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณ บุพพารามปราสาทของนางวิสาขามิคารมารดา ใกล้พระนครสาวัตถีก็สมัยนั้นแลหลานของนางวิสาขามิคารมารดา เป็นที่รักที่พอใจ ทำกาละลง ครั้งนั้นนางวิสาขามิคารมารดามีผ้าเปียกผมเปียก คำว่ามีผ้าเปียกผมเปียกคือร้องไห้ ร้องไห้หนักมาก ผมเปียกผ้าเปียกหมดเลย เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับในเวลาเที่ยง ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับนางวิสาขามิคารมารดาว่า เชิญเถิดนางวิสาขาท่านมาแต่ไหนหนอ มีผ้าเปียกมีผมเปียกเข้ามาณที่นี้ในเวลาเที่ยง นางวิสาขากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หลานของหม่อมฉันเป็นที่รักที่พอใจ ทำกาละเสียแล้ว เพราะฉะนั้นหม่อมฉัน จึงมีผ้าเปียกมีผมเปียกเข้ามาณที่นี้ในเวลาเที่ยงเจ้าค่ะ นางวิสาขา ท่านพึงปรารถนาบุตรและหลาน เท่ามนุษย์ในพระนครสาวัตถีหรือ พระพุทธเจ้าก็ถามนางวิสาขาว่า เธอต้องการลูกหลานเยอะๆไหม เท่ากับมนุษย์ที่อยู่ในเมืองสาวัตถีเนี่ยต้องการไหม นางวิสาขาก็ตอบว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้เจริญ หม่อมฉันพึงปรารถนาบุตรและหลาน เท่ามนุษย์ในพระนครสาวัตถีเจ้าค่ะ เขาก็ตอบว่าเขาต้องการสิเขาชอบลูกหลานเยอะๆนางวิสาขา มนุษย์ในพระนครสาวัตถีมากเพียงไร ทำกาละอยู่ทุกวันทุกวัน พระพุทธเจ้าก็ถามว่ามนุษย์ในเมืองสาวัตถีเนี่ย ที่เขาตายทุกวันทุกวันเนี่ยมีมากเท่าไหร่ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมนุษย์ในพระนครสาวัตถี10คนบ้าง9คนบ้าง8คนบ้าง7คนบ้าง6คนบ้าง5คนบ้าง4คนบ้าง3คนบ้าง2คนบ้าง1คนบ้าง ทำกาละอยู่ทุกวันทุกวัน นางวิสาขา ท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ท่านพึงเป็นผู้มีผ้าเปียก หรือมีผมเปียก เป็นบางครั้งบางคราวหรือหนอ พระพุทธเจ้าก็ถามว่า งั้นเธอเนี่ย จะมีผ้าเปียกมีผมเปียกเป็นบางครั้งบางคราวไหม นางวิสาขาก็ตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญไม่ใช่อย่างนั้นเจ้าค่ะ คือเขาคงจะเปียกทุกวันอะใช่ไหมเพราะลูกหลานเขาตายทุกวันเขาก็ต้องร้องไห้ทุกวัน เขาก็เลยบอกว่า พอเพียงแล้วด้วยบุตรและหลานมากเพียงนั้นแก่หม่อมฉัน เขาเข้าใจละเขาไม่เอาละ หลานเยอะๆเนี่ยไม่ต้องการละ นางวิสาขาผู้ใดมีสิ่งที่รักร้อย ผู้นั้นก็มีทุกข์ร้อย ผู้ใดมีสิ่งที่รัก90ผู้นั้นก็มีทุกข์90ผู้ใดมีสิ่งที่รัก80ผู้นั้นก็มีทุกข์80ผู้ใดมีสิ่งที่รัก70ผู้นั้นก็มีทุกข์70ผู้ใดมีสิ่งที่รัก60ผู้นั้นก็มีทุกข์60ผู้ใดมีสิ่งที่รัก50ผู้นั้นก็มีทุกข์50ผู้ใดมีสิ่งที่รัก40ผู้นั้นก็มีทุกข์40ผู้ใดมีสิ่งที่รัก30ผู้นั้นก็มีทุกข์30ผู้ใดมีสิ่งที่รัก20ผู้นั้นก็มีทุกข์20ผู้ใดมีสิ่งที่รัก10ผู้นั้นก็มีทุกข์10ผู้ใดมีสิ่งที่รัก9ผู้นั้นก็มีทุกข์9ผู้ใดมีสิ่งที่รัก8ผู้นั้นก็มีทุกข์8ผู้ใดมีสิ่งที่รัก7ผู้นั้นก็มีทุกข์7ผู้ใดมีสิ่งที่รัก6ผู้นั้นก็มีทุกข์6ผู้ใดมีสิ่งที่รัก5ก็มีทุกข์5ผู้ใดมีสิ่งที่รัก4ก็มีทุกข์4ผู้ใดมีสิ่งที่รัก3ก็มีทุกข์3ผู้ใดมีสิ่งที่รัก2ผู้นั้นก็มีทุกข์2ผู้ใดมีสิ่งที่รัก1ผู้นั้นก็มีทุกข์1ผู้ใดไม่มีสิ่งที่รัก ผู้นั้นก็ไม่มีทุกข์ เรากล่าวว่าผู้นั้นไม่มีความโศก ปราศจากกิเลสดุจธุลี ไม่มีอุปายาสะ พระสูตรนี้ก็ต่อเนื่องจากพระสูตรที่แล้วเนาะ ก็คือโสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาสะเนี่ย ย่อมเกิดแต่ของอันเป็นที่รักกันเนาะ ถ้าเรามีของที่รักเยอะเราก็ต้องคอยดูแลรักษาเยอะ เวลาสิ่งของเหล่านั้นแปรปรวนไปเสื่อมไปเราก็เศร้าโศกเสียใจใช่ไหม อย่างที่พระองค์ตรัสไว้เลยว่า ถ้ามีรักร้อยก็ทุกข์ร้อย นะอันนี้ก็ลองพิจารณากันดู ฉะนั้นเราพยายามตัด สิ่งของอันเป็นที่รักออกไปไง เห็นปะอย่างคนที่มาปฏิบัติเนี่ย ต้องทิ้งลูกทิ้งรถทิ้งบ้านทิ้งเงินก่อน เนี่ยเพื่อที่เราจะได้ตัดสิ่งของอันเป็นที่รักออกไป เพราะว่าพระองค์ก็ตรัสไว้ชัดเจนว่า เยสังนัตถิปิยังนัตถิเตสังทุกขังอโศกาเตวิรชาอนุปายาสาติวทามีติ ผู้ใดไม่มีสิ่งอันเป็นที่รัก ผู้นั้นไม่มีทุกข์ เรากล่าวว่าไม่มีโศกปราศจากธุลีไม่มีความคับแค้นใจ ก็ตามที่ศาสดาตรัสไว้เลย ก็ตามกำลังแต่ละคนนะ มันอยู่ที่ว่าเราจะมีกำลังทิ้ง ละปล่อยได้แค่ไหน แต่อย่างน้อยก็ต้องพยายามนะ ไม่งั้นโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสก็ยังจะเกิดขึ้นกับบุคคลนั้นอยู่ ถ้าเรายังไม่สละสิ่งของอันเป็นที่รักออก มันมีสิ่งที่เราจะต้องปล่อยต้องวางเยอะมากเลยนะ ฉะนั้นสิ่งที่หยาบๆเนี่ยต้องปล่อยก่อนเลย สิ่งที่หยาบที่สุดคือรูปขันธ์ ทรัพย์สินเงินทองญาติพี่น้องที่ดิน รถบ้าน การเข้าสู่ความเป็นอรหันต์เนี่ยไม่ง่าย ของหยาบต้องทิ้งก่อน นี่แหละคือธรรมะที่แท้จริง มันมีแต่การละการวางการปล่อย ถึงจะเข้าสู่ความสิ้นทุกข์อย่างแท้จริง